ติดหลูปอยู่ในโรงเรียนตอนที่ 2
เมื่อไหร่พวกมันจะมาวะ พวกมึงช่วยด้วย ผีตามพวกกูมา กูว่าเราหนีกันเถอะ มึงคิดว่าพวกมันไปถึงกันหรือยังวะ มึงเชื่อกูเถอะ พวกมันไปถึงตั้งนานแล้ว ห้องมันล็อกว่ะ ว้า
ทุกคนได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟ้าและมิวฟัง
อ๋อ เรื่องเป็นแบบนี้นี่เอง
พวกมึง กูขอโทษที่ลากผีมาหาพวกมึงนะ
เออ หวาน กุญแจมึงสามารถไขห้อง ผอ. ได้ปะ ได้อยู่แหละมั้ง ขอลองก่อน เปิดได้แล้ว แต่ข้างในมืดจัด ว้า เช่ อย่าแกล้งพวกกู พวกมึงจิตอ่อนว่ะ ใครมันจะไปจิตแข็งแบบมึงล่ะ มึง กูเจอแล้ว มึงเจอกุญแจยัง เจอแล้วค่ะ
ป้ายที่ติดอยู่กับกุญแจคือห้องอะไร
อ๋อ ห้องสมุด
ตอนนี้ไม่ใช่โรงเรียนที่พวกจัก แต่ตอนนี้คือโลกคู่ขนานของพวกคุณ
การออกจากโลกคู่ขนานต้องทำยังไงวะพวกมึง
ถามกูแล้วกูจะรู้ไหม
การที่จะออกจากโลกคู่ขนานนี้ได้ก็คือพวกคุณต้องตามหากุญแจทั้งเจ็ดดอกที่เป็นสีรุ้งเพื่อนำมาไขกุญแจเปิดประตูโรงเรียน
กูว่าพวกเรารีบไปหากุญแจดีกว่า เปิดได้แล้ว มึงรีบไปช่วยคนอื่นหาของไป
ขอ 15 จำให้มีกำลังใจหน่อยนะ